คู่ที่ 1 มวยต่างศึกต่างสาย แดง ทีมผ้าเบรกคอมแพคพบกับน้ำเงิน มรกตดำสอเปรมบุตร วิเคราะห์เจาะลึก คู่นี้ชกกันในพิกัด 102 ปอนด์ ทีมอายุ 16 ปี ถือเป็นมวยเจ้าบ้านจากสายเกียรติเพชร และเป็นมวยซ้ายที่อาวุธหนัก ทั้งลูกเตะซ้ายและศอกซ้าย เขามีรูปร่างสูงยาวกว่าชัดเจน 165 เซนติเมตร พบกับ 159 เซนติเมตร และมีน้ำหนักตัวที่มากกว่า 1 กิโลกรัม ส่วนมรกตดำอายุ 15 ปี มาจากค่ายเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ท เขาเป็นมวยเข่าที่ฟอร์มสดมาก แต่รูปร่างเล็กกว่า และเสียเปรียบน้ำหนัก ฟอร์มล่าสุด ทีมมีฟอร์มที่แข็งแกร่ง ชนะต่อเนื่องมา 4 ไฟต์รวด แต่มาสะดุดแพ้ในไฟต์สุดท้าย ส่วนมรกตดำ ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กัน ชนะรวดมา 4 ไฟต์ติด แต่เป็นการชกในรอบเย็นเป็นส่วนใหญ่ทำให้การมาชกกลางวันเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ มุมมองมวย ทีมมีความได้เปรียบทุกอย่าง ทั้งรูปร่าง น้ำหนักตัว และการเป็นมวยเจ้าบ้านที่คุ้นชินกับเวที ในขณะที่มรกตดำต้องพิสูจน์ตัวเองเรื่องสภาพร่างกายในการชกกลางวัน และขนาดตัวที่เป็นรอง ด้วยอาวุธที่หนักหน่วง และความได้เปรียบเชิงมวยทำให้ทีมดูเป็นต่อ และน่าจะเอาชนะไปได้